ถ้าวันนี้เรายังแกล้งยิ้มให้คนข้างๆเราสบายใจอ่ะเราเนี่ยแหละจะเป็นคนเจ็บหนักเองนะครับ
เราจะทำยังไงถ้าสมมติว่าเรามีเรื่องที่อยากคุยกับคนรักของเราเต็มไปหมดเลยแต่กลัวว่าพูดไปแล้วจะทะเลาะกัน
การที่คุณพูดมาในอดีตมันอาจจะทำให้คุณโดนต่อว่ากับทะเลาะกันบางทีมันไม่ได้แก้แค่คนคนเดียวครับมันต้องแก้ร่วมกันกับความสัมพันธ์เราคือถ้าเขาคนนั้นสามารถมีการฟังที่ปลอดภัยกับเราได้อะเราอาจจะต้องเริ่มครับที่จะคุยกับเขาตรงไปตรงมาว่าเราอะรู้สึกไม่สบายใจเลยที่เราไม่สามารถพูดตรงไปตรงมาได้เพราะทุกครั้งที่พูดตรงไปตรงมาเธออาจจะโมโหเธออาจจะน้อยใจเธออาจจะร้องไห้จนเราอ่ะไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่เราสามารถฟังกันโดยไม่ด่วนสรุปก่อนที่เราจะเข้าใจกันและกันจริงๆและถ้าคุณอยากจะ work on กับความสัมพันธ์ตัวเองให้มันดีขึ้นจริงๆนะทุกคนผมบอกเลยว่าลองมาเปิดใจครับแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันในสัมมนาที่ชื่อว่า Psychology of Love หรือจิตวิทยาความรักนะครับพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า Love ครับความสัมพันธ์ที่ดีอาจจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเจอกันครับ